มาพี่น้องกินเพอ
ข่อยสิเอาเรืออ่างหัวข่อยลง
ปุ้นขาหมูบ่
เออข้าวปุ้นขาหมูเว้าผิด ข้าวปุ้นขาหมู มาเด้อกินเผอเด้อ
เป็นตาแซ่บอยู่ดอกใส่เนื้อบักหลายหนึ่ง
เส้นน้อยๆอีกได้
อืม
เนาะ
เซโนจานชิ้นสองตอนเนาะลูกชิ้นสองตอน
อืมนี่ก็มีผัก
อันนี้คักอันนี้จะว่าเออ
เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
เป็นตาแซ่บเพราะว่ามันมีเนื้อหลายเราใส่เนื้อหลาย เนื้อกินกับก็เป็นตาแซ่บ
บ่ได้ให้กินนำ
นี่ของข่อยก็มี
ของไผของมันอืม
นี่เด้นี่กะปิจัน
พี่ได้เนาะ ให้กินนำได้
ไม่เด้ ผักอะไรเนื้อก็เป็นตาแซ่บแล้วเห็ดนะ
อืม
อืม
สั่งแล้วแม่จะแซ่บไป
นะ กินอยู่บ่
เอากินได้แม่
เอาข้าวปุ้นด้วยล่ะ
อ่านเห็นคนกินแล้วอยากนำ
เออมันเป็นตาแซ่บ
อยากให้ข่อยละติ
ถ้วยบางใหญ่กินเบิดบ่
อืม เส้นอ่อนนุ่มขนาดแม่
บ่
อืม
กับ เอาเส้นกระปุ่นสวรรค์แซ่บเลย
อืม
เส้นแลบๆน้อยๆมันไม่ได้เส้นเถอะคือเซโนเซโนเส้นบางใหญ่กระปุ่นก็บีบเส้นใหญ่
อืม เส้นน้อย นี่เพิ่นเสิร์ฟน้ำชาพี่น้องบ่แม่นเบียร์เด้อ
ปลาก็หอมๆ ซีมเบิ่งกันแล้วบ่ แต่เรามันเค็ม
เป็นตาจอดซื้ออยู่เนาะ
เออ
หักย่านจื้อห่านบ่ได้
ห่านกระสอบอีกแท้ๆเนาะ
เกือบแนมบ่เห็น
เออเกือบแนมบ่เห็น คือสอบอีกอันนี้ อันนี้เขาเอิ่นเส้นหยังวะตัวนะ ทางนั้นเส้นธง อันนี้มันเส้นอิหยัง
เจ้าจื้ออยู่บ่ทางเมือน่ะ
โอ้ย
คือต้องไปเบิ่งในทางเมืองเมื่อที่ไปถึง
ไปลง
เออ ออกพระพุ่นก็ออกเส้นแคมคลองเลย
เฮ้ยมาคือหยังจังน้อยเนี่ย เห็นเจ้านำเออ
เห็นอยู่บ่ล่ะจะบังบ่กวดอันนี้ก็เก็บออกบัง
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้เห็นบ่ได้บัง
บ่ได้บังบ่ เห็นข่อยอยู่บ่ฮะ
บ่แล้วบ่เห็นเจ้าแล้ว
เออ
จะมีน้ำ
อืม ปุ่นขาหมูเมืองสวรรค์แซ่บเด้อ
ปุ้นขาหมู
มารอบหน้านี่สิลืมห่านเด้อสิหาห่านบ่เห็น
มันอยู่ซอก
บ่ลืมนี่หน้าเหียนเสียนางโลด
อยู่ซอก เออนี่เด้นี่จือเลยเนี่ย
อยู่ดีเทลโลดนี่มาบอลอยู่ดีเทลมาโลด
ชอกหาห่านอาหารปลาตัวจนเมื่อย
พูดขี่อ้อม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 พุ่น บ่มีห้านจักห้านเลย
หิวเข่าวหิวเข่าว
ขีดอย่างยากเนาะ
ป้าเจ้าหัว
สองอาทิตย์
เฮาบ่ฮู้จักเนาะ
บูจักเลย ป้าของข่อยแห้งเป็นตาแซ่บ
ขาหมู
นะมึงแน่พี่น้องแม่มอนละสิบ่กิน มาเห็นเนื้อบักหลายๆเดี๋ยวเป็นตาแซ่บบ่ดีเนี่ยข้าวปุ้นขาหมูบุนะตอนบักใหญ่บักใหญ่เลย ป้าเดี๋ยวนี้เนื้อครับผม
กูแล้วก็โตะแล้วเนาะ
คักเออคุณละกระเตาะเลยเนื้อก็ได้
อันนี้ก็ปัวคนกินนะ
เราบ่ได้โอ้ยแล้วเต็มที่เลย นี่ก็เพิ่นเสิร์ฟน้ำซา
พิธีพักพี่น้องเอ้ย
มันจะลงละ
ค่ะเป็นซาหอมหอมเลยซาเนี่ย มามาพี่น้องมากินกัน โอ้ยพอดีเลยเนี่ยไม่ต้องเติมยังเลย
แซ่บแล้วแม่นบ่
ก็น่ายังเติมน้ำปลาอีกเนาะ เค็มแบบ
ก็ใส่แต่ซอสก่อนนะ
บ่ถามเรามี มันตก
นี่ยัง ใช่ยัง
ได้ยัง
สั่งก็ <laughs> มี
อ้าว มามาพี่น้องกินน้ำกัน ปุ้นขาหมู สุดยอด นัวนัวน้ำแซ่บดี
ซื้อไปทงใส่ทงไปฝากนางเพลงเด้อ ใส่ทงไปฝาก
แน่ แน่มาก
ไปฝากร้านก่อน ฝากนางลุงนำ ลุงกินมาบ่ ใส่ทงไปฝากร้านนำก่อน บอกเราใส่ทงอันหนึ่ง
ข้าวปุ้นสวรรค์แซ่บ เห็นไหมนุ่ม
ใส่น้อยๆเนาะ
มียาปียาถั่วงอก มาชิมแล้วบ้าง จักข้าวปุ้นแซ่บล่ะ มาสวรรค์มาโลดมาแวะโลด
ผมจื้อห่านแล้วข่อยนะ
คือ คือ เอาไปในตลาดราชลงไฟ น้องสาวคน
ตรงไปนี่บ่
จำกับบ่จื้อ คนสวรรค์แท้บ่เต้ยังบ่จื้อเลย หาเลาะหา หาซื้อ เราคนบ่จำเด้อ
คนสวรรค์ก็บ่แม่นคนหลอกเฮ้ย
ไปใช้กับผู้แล้ว
เนาะ
สวรรค์มันก็กว้างเลย มันหลายซอยไหนมันจื้อแล้วหมูจัก สวรรค์ก็หลายซอย เห็นถวยเพ้อกระยาเธอก็พุ่นกระยาด้วยพี่น้องก็ไปตั้งพักโลก
เฮานี่อยู่เวียงเอารถให้เฮาคันหนึ่งแต่เฮาสิบิน จุดได้เอารถให้ คนลาว
อยู่เลี้ยงคือบ่
เจออยู่เวียง
เขาจะเลี้ยงเขาบ่จือของงง ไปบ่ถือ เลี้ยงไปบ่ถือ หลายซอย
ซอยพุ่นซอยพี่
แบบเดียวก็ไปมุกดาหารไปซื่อๆไปมุกเลยก็จักซอยตัวใดตัวใด
มันเย็นมันซา
จำบ่ได้
โอ้เราใส่ซาแบบเข้มข้นเนาะหอมขนาด
น้ำซาหอมแซ่บ
โอ้ยมีแฮงท้องได้บัด กินหยังตอนใดก็กินแต่ตอนหิวๆ
มันหิวแล้วก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บ
กินยามใดก็หิวยามนั้นข้อยอุกอั่งนำข่อยนี่กินหยังก็แซ่บ นานตายอยู่ดอกเนาะ
เออ กินแซ่บนานตายเด้คันจะแซ่บคันโอ้ยกินหยังก็บ่แซ่บ กินหยังก็บ่แซ่บ ใกล้แล้วนะ <laughs> เนาะพี่น้อง
ใกล้สิดับแล้วเนาะ
กินหยังก็แซ่บกินหยังก็แซ่บโย่ตายง่ายนะ
บ้านนอกเขาในเมืองพี่น้องเอ้ยเลาะหาร้านอาหารนะแท้ว่า แต่ร้านเราสะอาดสะอ้านเด้
ดึงเกียร์ให้แม่นะ แต่ปักเพชรสองหน่วยสามหน่วยเพชรอะกูดับอะ
ไปแล้วเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนจ้า
บายพี่น้อง